นานาที่ดินวิวสวยสวัสดีค่ะ ที่ดินสวยราคาจับต้องได้มีที่นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลวังหมี เขตรอยต่อระหว่างวังน้ำเขียวและเขาใหญ่ แปลงนี้หน้าที่ดินติดถนนใหญ่และด้านข้างที่ดินติดถนนลูกรังค่ะ และถนนเส้นนี้มีรีสอร์ทดังๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เราเข้าไปชมบรรยากาศที่ดินนี้ชัดๆค่ะ แปลงนี้อยู่ติดเขามากๆเลยนะคะ และวิวเขาพาโนรามาเลย เหมาะสำหรับทำรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศหรือซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ดินใกล้เคียงเขาขายกันไร่ละ เก้าแสน บาท มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่ เสนอราคาขายที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นค่ะ พิเศษสุดๆ ยกแปลงในราคา สี่ล้านห้าแสน บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะลูกค้าช่องนานาเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้รีบตัดสินใจได้เลย เพราะที่ดินแปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บรรยากาศแบบนี้ วิวภูเขาแบบนี้ ทำเลดีๆแบบนี้ หายากมากในราคาเท่านี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ แปลงนี้ไม่รับจอง สงวนสิทธิ์ให้สำหรับคนที่เข้ามาดูก่อนและตัดสินใจก่อนเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ